ทุกวันนี้ค่ะ ข้อดีเขาก็เยอะอะค่ะ เพราะว่าเขาทำให้เด็กได้รู้ข่าวสารปัจจุบันสิ่งที่น่าสนใจในบ้านเมืองรวมทั้งข่าวต่างๆที่เป็นข่าวเด่นนะคะ
โอเคนะครับ คือเหมือนว่าก็ไม่ได้เอียงไปด้านไหนด้านหนึ่งเยอะเกินไป
ใส่ความเห็นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้มันก็มันก็โอเคแต่ว่าถ้าถ้าใส่เยอะไปมันก็ มันจะกลายเป็น ความเห็นของ คนเขียนไปซะมากกว่า
แบบเหมือนเราบางทีเราอ่านมันก็ไม่ได้ความจริงตามที่มันเป็น ค่ะ
แน่นอนว่าต้องนำเสนอในแบบด้านบวก ของแต่ละอย่างในเหตุการณ์นั้นอะไรเงี้ย
น่าจะข่าวนำเสนอข่าวบันเทิงครับเพราะคนสนใจเยอะดี
ก็มีภาพด้วยแล้วก็เสนอความจริงก็น่าสนใจแล้วค่ะ
ข่าวที่มันมีสาระเนี่ยคนจะไม่ค่อยสนใจกันนะ สนใจเพราะว่ามัน มัน ไม่อยู่ในกระแสครับ
วันนี้รายการกล้าคิดกล้าทำมาอยู่ที่โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมค่ะ โดยครั้งนี้เราจะมาท้าให้ครูสังคม คิดกิจกรรมให้นักเรียนทำเพื่อประกอบการเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปัจจุบันที่อยู่ในหัวข้อของหน้าที่พลเมือง
ปัจจุบันนี้กำลังสอนอยู่ในรายวิชาสังคมหลักครับ ที่เป็นส่วนของหน้าที่พลเมือง จะเรียนเกี่ยวกับรัฐศาสตร์การปกครองสังคมวิทยา และก็กฎหมายในชีวิตประจำวันนะครับ
ฉะนั้นกล้าคิดกล้าทำจึงอยากท้าให้ครูลองคิดหลักสูตรที่จะทำให้นักเรียนได้นำเสนอผลงาน ซึ่งหลักสูตรหรืองานที่ครูจะให้นักเรียนทำนั้นจะเป็นอะไรไปติดตามกันเลยค่ะ
อยากให้ทำข่าว เพราะว่าเรียนวิชาเหตุการณ์ปัจจุบัน แล้วก็อยากให้เด็กออกไปศึกษาข่าวด้วยตัวเองประมาณนี้ครับซึ่งข่าวกว่าจะได้มาเนี่ย มันมีหลายวิธีนะ แล้วก็การบิดเบือนข่าวเนี่ยมันเป็นยังไงประมาณนี้ แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์คือว่า คือเรื่องการเขียนข่าวครับ ช่วยแนะแนวแนะนำว่าการเขียนข่าวเป็นไง เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เด็กจะต้องออกมาทำก็คือการนำเสนอออกมารูปแบบของหนังสือพิมพ์ นะครับ
นี่ก็หมายก็เน้นไปที่การเขียนหนังสือพิมพ์
ใช่ครับจะขอความช่วยเหลือทางด้านการเขียนข่าวอะไรประมาณนี้ครับ
ที่หนังสือพิมพ์เนี่ยจะมีภาษาหลายอย่างบางทีเรียกว่าภาษาวิบัติด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องให้นักเรียนเขาประยุกต์จากหลักภาษาไทยเนี่ยค่ะมาใช้มาใช้ในส่วนเนื้อหา
ที่ต้องทำข่าวเนี่ยนะเพราะว่า อ่ามันเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของหน้าที่พลเมือง ก็คือว่าเราจะรู้จักการติดตามข่าวสาร ข่าวสารเป็นบาทอย่างมากนะ ต่อมนุษย์เพราะว่ามันเป็นสถาบันที่โน้มน้าวจิตใจคนได้มากบ้านเราเนี่ยหรือว่าโลกของเราเนี่ย ถ้าเกิดว่าข่าวสารนำเสนอออกมาในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าก่อให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยอาจจะเป็นการนำไปสู่การทำลายสันติภาพได้ เพราะที่ผ่านมาบทเรียนที่ผ่านมาในเมืองไทย หรือว่าทั่วโลกเราเห็นว่าส่วนหนึ่งของการ ทำลายสันติภาพเนี่ยก็มาจากการนำเสนอข่าวในรูปแบบต่างๆ ที่มีอคติด้วยนะครับ
โดยในคาบแรกคุณครูก็ได้เชิญวิทยากรที่เป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำข่าวหนังสือพิมพ์เบื้องต้นค่ะ
ประเภทของข่าวเราโฟกัสมาที่หนังสือพิมพ์ก่อนเลย หนังสือพิมพ์เนี่ยมันมีกี่ประเภท เดี๋ยวพี่จะเขียนให้ดูนะครับ
ซึ่งประเด็นที่พี่นักข่าวนำเสนอนั้นก็จะเป็นเรื่องของประเภทข่าว องค์ประกอบของข่าว ความสำคัญ และจรรยาบรรณของการทำข่าวค่ะ
ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ ก็คือ who what where when why how ห้าตัวเนี้ยถ้ามีครบทุกตัว ก็จะเป็นข่าวที่มีความสมบูรณ์
อย่างเช่นอ่ะขอเสนออย่างคำว่าข่าวสร้างสรรค์เนี่ยบางทีว่า อาจจะเป็นข่าวที่ทั่วๆไปก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะเลือกมุมมองในการนำเสนอใหม่แทนที่จะเสนอถึงความรุนแรงของเหตุการณ์ อาจจะเสนออีกแนวเช่นว่าเนี่ยคนได้รับบาดเจ็บหรือคนได้รับผลกระทบเนี่ยเขาได้รับความช่วยเหลืออย่างไร ซึ่งส่วนใหญ่คุณจะไม่ค่อยเจอข่าวแบบนี้นะ
อยากจะทำเกี่ยวกับตลาดเรื่องเอ่อแม่ค้าที่ทำที่ที่เคยทำอยู่ที่สามย่านเก่า แล้วย้ายสถานที่มาอยู่ที่สามย่านใหม่อ่ะมีผลกระทบต่อการค้าขายของเขามากขึ้นหรือเปล่า
ก็คิดคำถามก็ว่าถ้าเกิดเจอตัวผู้จัดการแล้วเราจะถามเขาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็ไปสัมภาษณ์แม่แม่ค้าแล้วก็ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับตลาดสามย่านความคิดเห็นที่เขามี
แล้วที่เขาคิดก็คือสามย่านอาจจะเป็นข่าวใหญ่หน่อยเพราะว่าข้อมูลมันมีเยอะสุดอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วมันจะแบบความสะอาดอะไรเงี้ยมันทำให้แบบดึงดูดคนมาเยอะขึ้น
ทุกอย่างอ่าสะอาดสะอ้านแล้วก็ คุณภาพก็ดีกว่าเก่าด้วย
ก็คือแบบพวกปัญหาแบบร้านเกมไม่ก็ปัญหาสูบบุหรี่กินเหล้าอะไรพวกนี้ครับ
เนี่ยก็คือว่าเราต้องไปหาข้อมูล ซึ่งพวกเราหาได้อยู่แล้วแหละไป search มาหรือไปถามอาจารย์มาใช่ไหมว่า ร้านเกมร้านอินเทอร์เน็ตร้านอะไรพวกเนี้ย ที่เป็นมอมเยาวชนเนี่ยมันอยู่ ข้างโรงเรียนเนี่ยได้กี่ร้อยเมตร
ส่งเพื่อนเข้าไปเพื่อไปดูในร้านเกมว่ามีใครเล่นบ้างแล้วก็เขาเล่นบ่อยไหมเขาทำอะไรไปที่เทศกิจไปสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับข่าวที่สองก็คืออาชญากรรมที่เกิดขึ้นพื้นที่ที่เสี่ยงในเขตใกล้ๆโรงเรียน
คือ ก็ลองก่อนก่อนที่มานี่ก็คือแบบลองลองวางแผนกันดูแล้วอะค่ะว่าแบบคือเราก็ไปหานักกีฬากันมาบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบคงก็ต้องนัดนัดเวลาว่าเขาว่างกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือต้องเดินไปหาเขาเวลาเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็คือได้ ไปติดต่อได้พี่ทีมงานแล้วก็ได้โค้ชได้หลายๆกีฬาแล้วค่ะ
กีฬาที่แบบคนดูเยอะๆครับแล้วแบบ เป็นที่ฮอตฮิตของแบบ
เป็นที่จุดสนใจ
จุดสนใจของทุกคน
เช่นพวกว่ายน้ำ
ฟุตฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพิธีเปิดก็คง
นักกีฬา
ใช่แต่ว่าพิธีเปิดก็คงมีอะครับแบบเป็นภาพของพิธีเปิดอะไรอย่างงี้นิดหน่อย
การแข่งขันครั้งนี้ค่ะพี่มีระยะเวลาในการเตรียมตัวมากหรือน้อยยังไง
ก็คือถือว่าทุกอย่างเป็นมาตรฐานสากลหมดเลยรวมทั้งกติกาที่กำใช้ด้วย
ใช่
ทำเกี่ยวกับคลินิกนิรนามคือผมไปรู้จัก จากเพื่อนมีคลินิกนี้อยู่แล้วคือส่วนใหญ่คลินิกนี้ ไม่ค่อยมีใครรู้จักครับ
เป็นศูนย์วิจัยโรคเอดส์
คลินิกเนี้ยอยู่ที่ไหน คลินิกเนี้ยเปิดเมื่อไหร่เฮ้ยแบ่งหน้าที่กันก่อนดีกว่า
คิดดิ
เอาคำถามก็เนี่ย
เออเปิดกี่โมง
อยู่ที่ไหน จุดประสงค์ของคลินิกคืออะไร
ปัญหาคือเข้าไปหาข้อมูลคือเขาไม่แทบจะไม่ให้ข้อมูลอะไรเราเลยเพราะว่าเขาต้องการให้เราทำหนังสือไปหาผู้อำนวยการของเขา
พวกเราไปจามสแควร์กันนะ จะไปเนี่ย Dialogue in the Dark บทเรียนในความมืดเคยไปปะ
เคยเคยแล้ว
ยังไม่เคย
จะเขียนสกู๊ปประมาณไหน
ก็เราอาจจะแนะนำแนะนำแนะนำสถานที่เนี้ยอธิบายที่มาแบบว่าให้ดึงดูดคน
ให้แบบให้รู้ว่าทั้งหมดของคนตาบอดเป็นยังไง
และกลุ่มสุดท้ายได้ทำข่าวเรื่องผลกระทบของร้านค้าในสยามการให้ความช่วยเหลือหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้สยามค่ะ
พื้นที่มาอยู่ตรงซอยสี่อะค่ะเหมือนเป็นซุ้มแบบยังแบบพื้นอาคารไม่ถาวร เขาบอกว่าเขาได้พื้นที่พอใจอะค่ะเป็นพื้นที่ที่ขายดีพอสมควรแบบคนเดินผ่านเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
เกร็ดไอเดียกล้าคิดกล้าทำในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงพื้นที่หาข่าวของนักเรียนทุกกลุ่มการได้มาซึ่งข้อเท็จจริงถึงแม้จะลำบากบ้างแต่ถ้าหากได้มาแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านข่าวไม่น้อยเลยค่ะ
เดี๋ยววันอังคารหน้าเนี่ยเราจะมี present ใช่ไหมครับ อ่าตอนนั้นยังตอนนั้นเนี่ย ต้อง present ข่าวกันมาก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำรูปเล่มทีนี้ตอน present เนี่ยครับก็ ครูก็คาดหวังว่าน่าจะเจอข่าวที่มีความหลากหลายและก็แตกต่าง
นี่ก็จะเป็นข่าวแรกของเราเกี่ยวกับสิบจุดอันตรายที่ ในที่อยู่ภายในเขตปทุมวันนะครับแล้วก็อีกข่าวหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับร้านเกมครับก็จะไปถามจากแบบมุมมองจากหลายๆคนไปถามพวกเด็กที่เล่นนำเสนอในหลายด้านก็คือบางทีบางข่าวอาจจะนำเสนอได้แค่ด้านเดียวอย่างด้านผู้เสียหายแต่ว่าอย่างข่าวพวกร้านเกมเนี่ยครับเราก็จะถามทั้งกลุ่มคนเล่นแล้วก็ด้านกลุ่มของคนที่เล่นแล้วก็ด้านของอาจารย์ว่าคิดยังไงกับปัญหา
พยายามให้มีหลายมุมมอง
ก็คือข่าวกีฬามหาลัยครั้งที่สามสิบแปดหรือจามจุรีเกม
ก็มีการคิดออกแบบว่าเราอ่ะจะไปสัมภาษณ์ใครบ้างสัมภาษณ์ยังไงมีคำถามยังไงนะคะทำให้รู้สึกว่า ข่าวแต่ละข่าวกว่าที่จะออกมาได้ มันจะต้องใช้เวลาใช้ความคิด
ส่วนความแตกต่างของกลุ่มเราในการนำเสนอข่าวกับข่าวปกติก็คือ กลุ่มเราจะนำเสนอข่าวที่ไม่ได้อยู่ในกระแส ส่วนใหญ่หนังสือพิมพ์เนี่ยเขาจะเน้นยอดขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ ทำเอาข่าวที่อยู่ในกระแสอย่างเดียว เพื่อที่แบบว่าคนจะได้แบบสนใจมากๆ แต่เราเลือกข่าวที่เหมือนเป็นประเด็นที่คนลืมไปแล้ว ให้กลับมาดูว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงกันบ้าง ก็คือมันจะเป็นข่าวโรงหนังสยามโดนเผาไป ก็คือเราจะมาดูว่าคนที่เขาได้รับความเสียหายเขาตอนนี้เขาได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ เราก็ไปคุยกับพี่ที่ควบคุมตรงนี้นะคะ เขาก็บอกว่าสร้างกันมาเนี่ยเกิดขึ้นที่เยอรมัน เป็นคน มีเพื่อนคนที่ทำเนี่ยมีเพื่อนเป็นคนตาบอดเขาเลยอยากรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง ใช้ได้ยังไง เขาเลยมาทำจำลองให้พวกเราได้รู้ค่ะ
ครับ ก็ คือกลุ่มเราครับก็จะทำเป็นสกู๊ปพิเศษ ทีเนี้ยแล้วเราทำเรื่องคลินิกนิรนามกัน ยังเปิดให้บริการตรวจวัดระดับ ซี ดี สี่ ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ระดับภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้กับผู้ติดเชื้อเอดส์แบบ แบบนิรนามฮะ
และตอนนี้น้องๆ ก็ได้มาปรึกษาคุณครูภาษาไทย เกี่ยวกับหลักภาษาในการเขียนหนังสือพิมพ์ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นลักษณะหนึ่งของ วรรณกรรมการเขียนที่ต้องใช้เวลาเร่งรีบถูกไหม ไม่งั้นไม่ทันเวลานะมันก็จะเร่งออกทุกวันทุกวันก็นำได้ได้น่าสนใจดีนะนำด้วยคำถามว่าไปนิทรรศการกันไหมไปพิพิธภัณฑ์กันไหม คือการเขียนนำแบบคำถามอย่างเงี้ยคนอ่านตอบในใจ ใช้คำให้ตรงกันคือถ้าสมมุติว่า เช็คดูว่าถ้าใช้ไฟพระฤกษ์เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเป็นไฟจากสำนักพระราชวังจริงๆจะเก่าแก่จะช้านานเอาคำนึงก็พอ นะไม่งั้นคำฟุ่มเฟือยนะคะ
มาถึงขั้นตอนการรวบรวมข่าวเพื่อจัดทำลงหนังสือพิมพ์ ซึ่งก็จะมีนักเรียนที่รับหน้าที่เป็นบรรณาธิการข่าว จัดทำเป็นรูปเล่มสมบูรณ์ค่ะ
ก็คือจะเลือกสีที่เหมือนเป็นโทนสีชมพูอะค่ะ ก็อย่างเช่นแบบตรงแถวอย่างนี้แล้วแบบเส้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวโลโก้ตัว แบบว่าตัวเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเลือกเป็นสีชมพู เพราะว่าเป็นสีของโรงเรียนนะคะ แล้วสำหรับชื่อ ซี ยู ดี Report ก็ เป็น ซี ยู ดี ก็เป็นตัวย่อของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ Report ก็คือรายงานก็เหมือนเป็นการรายงานของโรงเรียนเราอะค่ะ
เป็นมุมมองที่ทำให้เรารู้ว่าหนังสือพิมพ์ของเด็กเนี่ยเด็กเขาสนใจเรื่องอะไรสะท้อนความคิดแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในชีวิตที่เขาพบอยู่ไม่ต้องไปอิงกับ สังคมของผู้ใหญ่ว่าเอ๊ะกระแสไปในทางไหน
คิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเสนอข่าวแบบผิดเพี้ยนไปจากความจริงมันก็เกิดปัญหากับสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อย่างที่ชื่อวิชาบอกว่ามันเป็นหน้าที่พลเมืองเหตุการณ์ปัจจุบัน คือเราเป็นคนที่อยู่ในสังคมไทยฉะนั้นเราควรจะรู้หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสังคม รู้ว่าตอนนี้ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรจะได้เป็นความรู้รอบตัวเอาไว้ใช้ด้วยค่ะ
สิ่งหนึ่งเลยที่วิชาสังคมเนี่ยต้องการจะสร้างคือการสร้างพลเมืองดีหนึ่งในนั้นคือการติดตามข่าวสารและก็การมีทักษะทางสังคมอย่างหนึ่งคือการที่เขาได้ออกไปสู่ชุมชนได้ไปหาข้อมูลในท้องถิ่นซึ่ง ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยโรงเรียนกับท้องถิ่นกับชุมชนเนี่ย มันถูกแยกขาดออกไปมากขึ้นถ้าเป็นไปได้ถ้าเราสามารถจัดการเรียนการสอนที่ทำให้โรงเรียนกับชุมชนเนี่ยได้มามีความสัมพันธ์กันมีการร่วมงานและประสานร่วมมือกันผมว่ามันเป็น แนวคิดหนึ่งนะที่สอดคล้องกับการจัดการศึกษาเพื่อความยั่งยืน
การทำหนังสือพิมพ์หรือการเป็นนักข่าวเนี่ยนะฮะการฝึกเด็กให้เป็นนักข่าวเนี่ยพี่คิดว่า มันไม่ได้เป็นประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขาจะไปเป็นนักข่าวที่ดีในอนาคตแต่สิ่งที่คิดว่า ทีวีครูเนี่ยจะสอนเด็กๆพวกนี้ก็คือว่าเป็นการสอนเด็กให้รู้จักตั้งคำถามให้เกิดคำถามขึ้นในใจว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่ถูกนะฮะมันควรจะได้รับการแก้ไขทำไมเรื่องนี้มันถึงเป็นปัญหาทำไม เรื่องนี้ถึงเกิดความไม่เป็นธรรมคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่ให้เด็กได้มีโอกาสพูด ก็เท่ากับเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กเนี่ยกล้าคิดมากขึ้นซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่ครูมาเป็นผู้พูดมากกว่าหรือผู้ใหญ่จะเป็นผู้พูดมากกว่าว่าเรื่องนี้ ถูกหรือผิด
สรุปผลลัพธ์กล้าคิดกล้าทำในวันนี้ทำให้เรารู้ว่านักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการได้มาซึ่งข้อเท็จจริง การสำรวจพื้นที่และสัมภาษณ์ความคิดเห็น ฉะนั้นหากลองมองดูหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนตัวแทนของน้องๆนักเรียนที่อยากนำเสนอข่าวในมุมมองที่แตกต่างและมองจากเรื่องใกล้ตัวในชุมชนของตนเองก่อนค่ะ